อย่างเวลาครูเจอผู้ชายคนไหนที่มีลักษณะเป็น people pleaser เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แฟนจะชอบน้อยใจ ไม่รู้ของบ้านเราเป็นไหม
ตอนที่มีแฟนใช่ไหมครับน้อยใจครับ
ใช่ไหม
น้อยใจครับเพราะว่ามันจะมีชอบจังหวะที่แบบว่าติดลมอะฮะบางทีแบบเรากำลังสนุกกับเพื่อนเอาละ
อืม
เอ้ยอีกแก้วนะ อีก
เอ้
ครึ่งชั่วโมงนะ
ย
อีกนิดเดียวไออีกนิดเดียวเนี่ยเอาละตาเขียวละจะแบบ ทำไมอะทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
ยิ่งตอนหลังพอยิ่งช่วงเนี้ยผมก็จะ เปิดบาร์
อ่า
เราก็ต้องไปบาร์บ่อยไปนั่นไปนี่มันก็จะมีความแบบว่ายังโชคดีที่ตอนนี้เราอิสระหน่อยเราก็ไม่มีปัญหาแล้วอาชีพอย่างเราครับ
อ่า ค่ะ
เวลามัน โหเวลามันไม่แน่นอนเลยสมมุติเรานัดถ่ายกันบ่ายสาม
เออ
ตาม schedule มันอาจจะเสร็จ5 โมงแต่พอคุยกันสนุกบางทีมันไปจบ6
ค่ะ
โมง ครั้งแรกครั้งสองไม่มีปัญหาครับคุณว่าแต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่เราเป็นคนทำงานเยอะเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราควบคุม สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเขาก็ต้องเข้าใจในแบบที่เราเป็นมันก็จะกลายเป็นว่า มันจะมีโอกาส
อา
ที่คนข้างๆไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือแม้กระทั่งผมว่าเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่า
จะรู้สึก ครอบครัว เพื่อนใกล้ชิด
มันก็จะน้อยใจเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าเกิดครั้งต่อไปมันก็ต้องหาคนที่แบบเข้าใจแบบ เนี่ยคือ whole package ของเธอนะ
ครับครับ
ว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ เขาสนุกกับการทำงานนะ เขาอาจจะ อย่างนี้หรือ
ครับ
คนคนนั้นอาจจะต้องเป็นคนที่ include กับ ไลฟ์สไตล์ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ผมว่ามันเลย phase ที่เราจะมานั่ง ปวดหัวเรื่องนั้นแล้วครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีมันมีความสุขในการที่เราได้ทำงานแล้วก็
เออ เออ
สนุกกับเพื่อนๆผมรู้สึกว่าความรักที่ดีแล้วมันจะไปด้วยกันรอดอะมันไม่ต้องพยายามเยอะ
ค่ะ ไม่ต้องพยายามมากเออ
คือถ้ามันพยายามโอเคบางคนก็จะรู้สึกว่าพี่แต่ต้องพยายามสิเพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุดมาโอเคเราเข้าใจแต่ว่า พอผู้ชายหรือคนที่อายุมากขึ้นนะครับ
อืม
มันไม่ใช่นักสู้แล้ว คือแบบ
<laughs> กูไม่แข่งกับใครแล้ว
ใน ใช่ครับในวัยแบบ25ไอ้แบบมันจะชอบมีคนมาเชียร์พี่จีบคนนั้นสิพี่จีบคนนู้นสิเฮ้ยคนนี้คนนั้นเราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ย
เออ
มันไม่ใช่ ชีวิตพี่มันไม่ใช่ phase ที่พี่ต้องลงสนามไปสู้กับใครแล้ว
เออ
ไม่ใช่เราดีนะครับแต่หมายถึงว่าเราไม่ใช่นักมวยที่พร้อมจะลงสนามอีกแล้วเราเป็นโปรโมเตอร์แล้วเราแค่มองแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ เออ ไม่ใช่ออกไปขึ้นล่าแล้วแต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาสมัครในสังเวียนเราดูว่า
ทั้งคู่
match กันก็โอเค
แล้วเราแก่แล้วเราเป็นแบบผู้บริหารเลยให้เราไปสู้มันก็
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ดีอะไรเงี้ย